เป็นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เราต้องเปิดคลิปนะครับมาด้วยหน้าของหน้า home Roblox นะครับผมเชื่อหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นสิ่งแปลกปลอมนะครับในภาพนี้ ดูที่ซ้ายขวาครับ โฆษณาครับ Roblox Premium คุณผู้ชมคือถามว่ามันแปลกไหมไม่แปลกนะครับแต่ว่า ทุกครั้งครับที่เราเข้าครับ หน้าต่างๆครับอย่างเช่น Ultra Shop ก็ขึ้น เข้าหน้าโปรไฟล์ครับของตัวเองนะครับ ก็ขึ้น มาข้างล่างครับ ล่างสุด ก็ขึ้น คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีแต่โฆษณาของ Roblox Premium คลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับให้คุณฟังนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารนะครับของ Roblox รวมถึงติดตามช่องใน TikTok แล้วก็ช่องกากาอนิเมะนะครับใน Bilibili ด้วยนะคุณผู้ชมนะ เรื่องนี้ครับต้องพูดว่าเป็นเรื่องนึงที่ซับซ้อนนะคุณผู้ชม คือซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเพราะมันมีข่าวครับ มา2แนว แนวแรกครับ มาจากทาง Boxy News Boxy News ครับประกาศนะครับในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับซึ่งเรื่องเกิดช่วงวันที่ 16 นะคุณผู้ชมคือโฆษณาครับของ Roblox เนี่ย มันเกิดอาการว่ามันล่มคุณผู้ชม คือล่มที่ว่าเนี่ยคือระบบ bypass ครับหรือว่าการตรวจสอบนะครับให้โฆษณาทั่วไปครับไม่สามารถผ่านได้คุณผู้ชมซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคือถ้าใครที่เห็นโฆษณาครับพรีเมียมเยอะเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับช่วงนี้คือ Roblox เนี่ยโฆษณาครับมันล่มนะคุณผู้ชมซึ่งเรียกได้ว่าโหมีเต็มเลยอะโฆษณาทั่วไปครับหายหมดเลยมันโดนล้างครับคุณผู้ชม หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ซึ่งทางด้านของโรเบนซิมครับต้องใช้ว่า เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ Roblox มานานนะคุณผู้ชมซึ่งแกเนี่ยได้รับครับข่าวสารมาจากแฟนคลับว่า Roblox ครับมีปัญหาใหม่ครับคุณผู้ชม ซึ่งข่าวนี้ครับมันอยู่ที่หน้า ad เนี่ยครับคุณผู้ชม เป็นพวก ad แบบแบนเนอร์เป็น ad แบบแนวตรงเป็น ad แบบแนวเหลี่ยมที่มันมีครับ เป็นภาพโป๊อยู่คุณผู้ชม เรื่องนี้ครับต้องใช้ว่าเป็น เรียกว่า แหมเริ่มพลิกนะคุณผู้ชมตอนแรกนึกว่าเฮ้ยระบบ Roblox เนี่ยมันแค่มาเฉยๆหรือมันล่มแต่ว่าโรเบนซิมเฉลยว่าความจริงครับคือ Roblox เนี่ยแกครับโดนนะครับยิงนะคุณผู้ชมส่งภาพโป๊ ไม่ทราบว่าเป็นภาพโป๊ที่โดนจากการโดนยิงหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นภาพโป๊ที่ระบบ Roblox เนี่ยตรวจสอบครับพลาดไปเพราะช่วงนี้คุณผู้ชม มันจะมีนะครับเป็นพวกเสื้อเป็นพวกภาพบางตัวนะครับที่เป็นภาพโป๊นะแต่รอดพ้นครับระบบตรวจสอบของ Roblox มาได้ซึ่งเชื่อว่าโฆษณาพวกนี้ครับน่าจะผ่านด้วยส่วนหนึ่งหรืออาจจะโดนนะครับยิงจริงๆเหมือนตอนช่วง T-shirt ที่ตอนนั้นน่ะ มันจะมี T-shirt ครับเยอะมากเป็น T-shirt แบบคำหยาบภาพหน้าคน หรือภาพผิดกฎหลายอย่างนะครับเป็นแบบกวนประสาทนะคุณผู้ชมเยอะมากแต่ว่าอันเนี้ยโฆษณาครับหมายว่าจะเป็นโฆษณาที่มาจากผู้เล่นซะมากกว่านะครับไม่ใช่ทาง Roblox เองเพราะ Roblox เนี่ยแกจะลงโฆษณาครับเพียงแค่ตัวพรีเมียมเฉยๆเหมือนที่คุณเห็นเนี่ยครับเป็นพรีเมียมแล้วก็อวตาร digital artist พวกนี้คุณผู้ชมคือเป็นโฆษณาครับของ Roblox ตัวเดียวที่เหลือครับคือไม่มีนะคุณผู้ชมเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการผ่านนะครับระบบตรวจสอบมากกว่า ซึ่งถามว่าระบบตรวจสอบ Roblox เนี่ยมันพลาดได้ยังไงอันนี้ตอบไม่ได้นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าปัญหามันก็เรื้อรังนะครับมานานอยู่นะแต่ว่าคราวนี้มันเด่นกว่าเพื่อนไงคุณผู้ชม คือใครที่เห็นภาพโป๊เปลือยนะครับประมาณช่วงก่อนวันที่16สิงหาคมเนี่ยหรือประมาณช่วงสักก่อนเที่ยงครับของวันที่16อ่ะคุณผู้ชม คอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องนึงที่ ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าหลักฐานของภาพโรเบนซิมเนี่ยเราก็จากคนดูบางคนนะครับที่คอมเมนต์ใต้โพสต์เนี่ย ก็ชัดเจนครับว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชม แหมเห็นแล้วก็เครียดนะคุณผู้ชม เพราะว่าไอ้ดราม่าแนวเนี้ยพวกแบบโดนแฮ็กโดนอะไรพวกเนี้ยมันมาครับไม่ขาดสาย ครั้งก่อนก็นู่นนะครับไอ้เรื่องอะไรวะ ที่เป็นระบบ Roblox แบบแปลกปลอมพวกเนี้ยเรื่องของตัว T-shirt ที่โดนยิงเรื่องของตัว ระบบป้องกันเรื่องของล่าสุดที่ผมลงไปเมื่อวานเนี้ยก็คือเรื่องของตัว Robux ที่ไม่เข้าเนี่ยปัญหาเยอะครับเรื่องของการตรวจสอบที่มันหละหลวมคุณผู้ชม ซึ่งอันเนี้ยเราก็โทษใครไม่ได้ครับต้องโทษ Roblox อย่างเดียวเพราะว่า Roblox แกเนี่ยทำพลาดเยอะถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับทางด้านของ ad เนี่ยมันจะลงไม่ได้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าหลายคนก็สบายใจได้ที่ภาพโป๊เปลือยเนี่ยมันหายไปแล้ว Roblox แก้อยู่แต่คำถามคือ มันเกิดได้ยังไงและมันเกิดเพราะใครนะคุณผู้ชม ต้องถามอย่างนี้ก่อนเลยกับ Roblox นะครับ ถามว่าตอนนี้ลง ad เนี่ยมันจะขึ้นไหม ไม่น่าขึ้นนะครับเพราะว่า Boxing News นะครับบอกว่าตัว bypass ad ครับไม่ให้ผ่านนะครับทุก ad นะคุณผู้ชม ทุกโฆษณา แบบแนวนอนแนวตั้งแนวสี่เหลี่ยมพวกนี้ไม่ผ่านหมดนะครับช่วงนี้ นะหลายคนที่ทำโฆษณานะครับโปรโมทเกมโปรโมทเสื้อผ้า โปรโมทกลุ่มพวกนี้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับในการลงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ขึ้น ค่อยไปลงช่วงตอนที่โฆษณาครับมันกลับมาทำงานนะคุณผู้ชมถ้าพวกหน้าตาพรีเมียมพวกนี้ครับมันหายไปนะครับก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่คำถามคือมันจะกลับมาโอเคตอนไหนเพราะว่า คือตอนที่ผมทำคลิปตอนนี้มันห่างนะครับจากตอนที่มันเกิดดราม่าเนี่ยประมาณสักโอ้โหเกือบ ประมาณ10ชั่วโมงนะคุณผู้ชม นะครับคือมันยังไม่ได้แก้เลยตอนนี้นะ หลายๆคนที่รอแก้นะครับก็รอต่อไปนะคุณผู้ชมนะเชื่อว่าคลิปปล่อยวันที่17เนี่ยน่าจะหายมั้งหรือถ้าไม่หายก็นะคุณผู้ชมนะ คือ Roblox ล่าช้ามากนะครับหรือปัญหามันหนักจริงนะครับกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชม ถามว่ามันเป็นปัญหาที่น่ากลัวไหมก็ ไม่น่ากลัวมากนะถ้าคุณไม่กดโฆษณานะครับเพราะโฆษณาพวกนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้กดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ขึ้นโชว์อยู่แล้วนะคุณผู้ชมเป็นโฆษณาแบบแนวฮาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้ไม่ฮานะครับภาพโป๊เปลือยเนี่ยน่ากลัวนะคุณผู้ชม คือต้องใช้ว่าต่อให้เขาเป็นเด็กครับเล่นเกมเด็กก็ตามเนี่ยผู้ใหญ่บางคนนะครับหรือบางคนที่เป็นพวกทรเนี่ยหรือพวกปั่นเนี่ยก็สามารถครับยัดนะครับสิ่งที่แปลกปลอมเนี่ยเข้าสู่เกมเด็กได้เสมอนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่า Roblox ตอนนี้ไม่ปลอดภัยนะครับกับสื่อพวกนี้จริงๆนะคุณผู้ชม เห็นแล้วก็เครียดแทนนะครับนะ พวกเราครับป้องกันกันดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าคนเหล่านี้ครับมักจะหาทางเข้าได้เสมอนะกับเรื่องพวกนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยคือ Roblox เนี่ยแกสะเพร่าจริงๆช่วงนี้นะแต่ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะระบบตรวจสอบจริงหรือเปล่าที่มันพลาดหรือ Roblox เนี่ยแกโดนยิงกันแน่นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ หลายๆคนครับที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม